ฝั่งของการใช้ชีวิตคู่ เจ้าบ่าวเจ้าสาวอาจจะมองว่า ทุกคนคบกันมาหลายปีแล้ว นี่มันคือจุดสิ้นสุดคือปลายทางที่เราหวังไว้ แต่นั่นไม่ใช่ค่ะ ในสายตาของผู้ใหญ่ของคุณพ่อคุณแม่ ก็ยังมองว่านี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตคู่ ที่ทุกคนยังจะต้องเรียนรู้ไปด้วยกันตลอดเวลา โอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญ คุณพ่อคุณแม่ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวด้านบนเวทีค่ะ เรียนเชิญคุณพ่อสำนวนและคุณแม่อุษาแสนมีค่ะ และคุณแม่จำลองรัตน์คุณพ่อบุญมีพลสมนะคะ เรียนเชิญทั้งสี่ท่านค่ะ ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจยาวๆเรื่อยๆให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ วันนี้คุณแม่ทั้งสองท่านสวยเป็นพิเศษ และคนที่เดินนำหน้ามานี่คือโหสุดยอดเลยนอนไม่หลับเลยนะคะเมื่อคืน <laughs> เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญค่ะ วันนี้คุณตาบุญมีก็หล่อมาก <laughs> อ่าจับด้วยจับด้วยพี่ต๊อกอ่า แม่ยืนตรงนี้นะคะ เห็นภาพแล้วตื้นตันใจ เดี๋ยวให้ช่างภาพเก็บภาพก่อนเนาะน้องแพม มองกล้องด้วย ก่อนที่น้ำตาจะรื้นออกมา <laughs> ต้องยิ้มหวานๆให้กับกล้องก่อน ช่างภาพบอกว่าขอช่วงเวลานี้สักแป๊บหนึ่ง จัดให้ค่ะ mini heart คุณตาบุญมีทำเป็นไหม mini heart เออเก่งมาก ยิ้มด้วย ยิ้มหล่อๆอ่า <laughs> สุดยอดเลย <laughs> ค่ะ เอาละค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ คือถ้าจะไม่ให้คุณพ่อคุณแม่พูดอะไรเลย ก็คิดคิดว่าคงไม่เหมาะ เพราะว่าเชื่อว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณพ่อคุณแม่เฝ้าดูลูก เฝ้าดูคู่นี้อยู่ว่า จะไปทิศทางไหนนะ จะได้อยู่ด้วยกันไหมนะนะคะ ตามภาษาผู้เฒ่าผู้แก่เนาะที่กำลังมองลูก แต่วันนี้มาถึงวันนี้แล้วค่ะ เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่มีอะไรจะพูดเยอะมาก แต่เอาเป็นว่าขออนุญาตเป็นตัวแทนหนึ่งท่านของทั้งสองฝ่ายนะคะ ขอเชิญคุณพ่อสำนวนแสนมีนะคะ เป็นตัวแทนพ่อแม่ทุกท่านเลย ได้พูดอะไรกับลูกหน่อยอยากพูดอะไรพ่อพูดได้เลยค่ะ วันนี้เรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ ก็ขอขอบพระคุณ อันดับแรกก็คือขอขอบพระคุณท่านพลตำรวจตรี ชาญชัยพงศ์วิจิตรกุลนะครับ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม และคุณนายจิรวรรณพงศ์พิจิตรกุลนะครับภริยาของท่านให้เกียรติกับครอบครัวของเราทั้งสองฝ่ายเป็นอย่างสูง ก็ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง และขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาคมชาวไร่อ้อยอีสานใต้ ทั้งนายกทุกนายกนะครับมาวันนี้ผมปลื้มใจเหลือเกินในส่วนของโรงงานก็เช่นกันนะครับ ผม ตื้นตันใจจริงๆนะครับผมไม่คิดว่าจะงานจะโตขนาดนี้ว่าจะจัดแบบนี้ภายในสามวันนะครับได้ข่าวว่าจะเตรียมในภายในสามวัน ทำได้จริงๆนะพี่วินะ ทำได้แล้วก็แขกทาง เจ้าบ่าวนะครับก็ มากหน้าหลายตาก็ขอขอบพระคุณแทน ครอบครัวเราทั้งสองครอบครัวนะครับในส่วนลูกทั้งสองนี้นะครับ ก็เจอ ต๊อกเนี่ย ก็เจอมานาน นะครับตั้งแต่เรียนหนังสืออยู่ ก็จะเป็นเพื่อนกับลูกชายคนโตเป็นเพื่อนของตั้มนะครับ เป็นที่ไปที่มาที่ผมรับว่าโอเค เพราะลูกเนี่ยเขาบอกว่าโอเคเราก็ต้องโอเค เพราะเราไม่ได้เอากับเขานะครับเพราะว่าเขาเอากันเอง เราต้องโอเคกับเขา ตบมือสดๆนะครับอันนี้คือเขารักกันจริงๆรักกันนะครับพี่ชายเขาว่าคนดีเราดูแล้วก็ว่าโอเคเป็นคนดี นะครับก็ ขอบคุณคุณพ่อบุญมีกับคุณแม่ แม่นางนะครับที่ มอบลูกชายมาให้ฝั่งทางผมนะครับผมก็ได้ลูกชายเพิ่มอีกหนึ่งคนที่จะมาช่วยงานมาช่วยดูแลลูกสาวนะครับแล้วผมก็มอบลูกสาวให้ท่านคนหนึ่งเหมือนกันเพราะท่านไม่มีลูกสาวเลย มีพี่ตู่มีพี่มีมีมีลูกชายสามคนไม่มีลูกสาวบังเอิญผมมีลูกสาวผมก็มอบลูกสาวให้ท่านนะครับวันนี้ ครอบครัวเราทั้งสองครอบครัวเนี่ย จะสร้าง ฝันให้ลูกจะช่วยประคับประคอง เด็กชายกับเด็กหญิงนะครับเพราะว่าเราแก่แล้วลูกยังเป็นเด็กอยู่ นะครับ ถึงเรา จะ ถึงลูกจะอายุมากขนาดไหนก็ยังเป็นเด็กของเราอยู่ นะครับเราก็ต้องคอยประคับประคองดูแลนะครับ บ่มีอย่างเสียว่าได้แหละเนาะ สุดท้ายก็ขอขอบพระคุณ ทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง มีพลามัยแข็งแรงร่ำรวย ทุกผู้ทุกคนและก็ขอเดินว่าเสร็จสิ้นภารกิจในงานนี้แล้วขอเดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณคุณพ่อสำนวนแสนมีค่ะสักหน่อยไหมคะแม่คะ อาจจะน้อยแน่ ว่าได้แล้วเนาะว่าเป็นยังสิไห้แม่นว่าเดี๋ยวมาฝั่งนี้ก่อน จริงๆอ่ะอยากจะให้จริงๆจะให้คุณพ่อสำนวนเป็นตัวแทนแต่หันมาทางนี้แล้วก็ต้องมีนิดนึงอยู่นะ เอาเป็นว่า คุณครูบุญมีนี่ อวยพรลูกได้ไหมคะวันนี้ โอเคปรบมือให้กับคุณพ่อบุญมีหน่อยนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่ออวยพรลูกสะใภ้กับลูกชายหน่อยเชิญคุณพ่อค่ะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ท่านผู้มีเกียรติตลอดทั้งญาติญาตินะครับ วันนี้เป็นวัน โชคดีเหลือเกิน เนื่องใน โอกาส ดีๆ พิธีมงคลสมรสระหว่างลูก ผมดีใจเหลือเกินที่พ่อสำนวน และคุณแม่อุตสาห์ ได้พร้อมใจที่ให้ลูกสาวท่านมาเป็นลูกสาวของผมอีกคนหนึ่งนะครับ ขออวยพรให้ลูกทั้งสองจงครองรักกันด้วย ความอุตสาหะวิริยะมีความสุขตลอดชั่วกาลนาน อีกประการหนึ่งที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือ ขอให้ท่านทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยนะครับ ผมขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วย ถ้ามีสิ่งใดที่จะให้พวกผม ได้รับใช้หรือให้การสนับสนุนในกิจกรรมใดๆก็โปรดอย่าได้ เกรงใจนะครับโปรดบอกมา ยินดีให้ความสนับสนุนและความพร้อมใจยินดี ให้การต้อนรับนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ทุกท่านนะครับจงโชคดีสุขภาพแข็งแรง มีจิตใจอันเข้มแข็ง ขอขอบพระคุณครับ
พี่ชายเจ้าบ่าว
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
หน้ามาเลย
สุดยอด เยี่ยมมาก ลูกสะใภ้ชมนะนี่ <laughs> คุณพ่อนะคะ